วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้โหผมไม่ผมไม่มีวันหยุดเลยครับผมไม่ได้หยุดมาถ้านับปีนี้ก็ไม่ได้หยุดเลยครับมามีถ่ายงานหลายอย่างมีมานั่งคำนวณแล้วเพิ่งเพิ่งจะนั่งคำนวณเมื่อวานว่าในหนึ่งเดือนผมต้องถ่ายรายการประมาณ ยี่สิบเอ็ด อี พี คอนเสิร์ตอีกสิบคอนเสิร์ตนี่ก็คือสามสิบงานแล้วแล้วนอกจากนั้นก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่มีตันไฟตันที่ผ่านมามีสี่แยกปากหวานอีกมีแขกรับเชิญเททูคัลเลอร์อีกแขกรับเชิญส้มมาลีอีกมีหกปีที่ผ่านมาคือยุ่งสุดๆแล้วก็ สิ่งที่มันน่า happy กว่านั้นคือบริษัทมันเริ่มเติบโตแบบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับกำลัง move office ด้วย
มีโบนัสให้พนักงานไหมพี่โอ๊ต
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วของจับฉลากคือจุกๆสุดๆมาอยู่ที่นี่ด้วยกันไหมครับ
พนักงานไหมคะ
ตอนนี้ผมหาพวกเป็นนักข่าวอยู่แล้วถ้าพี่ๆ happy ผมโอเค จะได้รักกันจะได้รักกัน
โบนัสสักกี่เดือนครับพี่โอ๊ตปีนี้
โบโบนัสเนี่ยไม่ได้เยอะแต่ว่าของจับฉลากก็คือแน่นๆ จุกๆผมเดินไปซื้อเองกับมือทุกชิ้นแล้วก็เป็นทุกปีที่พนักงานก็จะรอคอยว่าแบบปีนี้จะได้จับฉลากอะไรกันอะไรครับ
เหมือนหลายคนแซวว่าออฟฟิศเรานี่คือเปย์ไม่อั้น
อ่าส่วนใหญ่เปเป็นเครื่องดื่มเปเปเป็นอาหารนะครับทุกคนมาอยู่เนี่ยน้ำหนักขึ้น เฉลี่ยสิบโลทุกคนงงงงมากเหมือน คือคือคือ คือถ้าลูกน้องทุกคน happy เราก็จะมีความสุขไปด้วยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราเคยเป็นเราเคยเป็นลูกน้องมาก่อนเราก็คงอยากได้หัวหน้าที่เข้าใจเราในแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้แผนงานปีหน้าจะยังไงครับพี่โอ๊ตสำหรับ
อ่าปีหน้าย้ายออฟฟิศครับ ย้ายออฟฟิศแล้ว
ขยายขยาย
ตอนนี้ซื้อออฟฟิศใหม่เรียบร้อยแล้วกระเถิบมาอีกสองซอยแต่ว่า ก็จะ up scale บริษัทขึ้นจาก ซื้อเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้ reno renovate น่าจะ กุมภามีนานี้เข้าอยู่ออฟฟิศใหม่แล้วครับก็จากพนักงานสามสิบตอนนี้สามสิบแปดก็จะ up scale เป็นหกสิบคนครับ
ทุ่มงบประมาณไปเท่าไหร่พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตทุ่มงบไปเท่าไหร่
โอ้เยอะ
แปดหลักแน่นอน
เยอะเยอะ
เยอะแปดหลัก
เยอะเยอะครับเยอะ
เมื่อไหร่พี่
ไอ้นะฮะ
เป็นมหาชนเมื่อไหร่
ตอนนี้เป็นมหามวลชนมวลไปก่อนนะครับอะไรครับเนี่ย
มหาชนไง
อ๋อเคยแวะเข้าไปตลาดแล้วแต่ไปตลาดไทย ซื้อผลไม้กลับมาเท่านั้นเอง
ถ้าทุ่มทุนถ้าทุ่มเยอะทุ่มทุนเยอะขนาดนี้เรามั่นใจว่าบริษัทเราไปได้ด้วยดี
ปีที่ผ่านมามันทุกอย่างมัน success มากเลยครับแล้วก็ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้ใจแล้วก็จริงๆแล้วเราเราไม่ได้ผลิตรายการโคตรคูลเนี่ยเราก็เป็น outsource ผลิตให้กับกับลูกค้าอื่นๆด้วยแล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะลูกค้าก็ยังจะไว้ใจเราอยู่แล้วก็อยากให้มันเติบโตไปในเส้นทางที่เราวาดไว้อยากให้มันเป็น house ที่มันแข็งแรงแล้วก็เริ่มผลิตงานให้กับคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ปีขออนุญาตถามเกินสิบล้านแน่นอน
ออฟฟิศใหม่เกินค่ะเกิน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 
มันอยู่ตรงไหนออฟฟิศใหม่
เอ่อแถวแถวพัฒนาการสามสิบ อยู่มันมันเป็นโครงการเป็นโฮมออฟฟิศเลยค่ะก็ไปซื้อสองตึก แล้วก็ทุบต่อกัน
อ่า
ยาวๆ
เออได้เสร็จแล้วท่านผู้บริหารเอาเงินเก็บไว้ไหนคะตอนนี้
นี่ครับซื้อตึกหมดแล้ว ลูกค้าเข้าได้นะครับซื้อตึกเยอะเลย
เงินอยู่ที่ตึก
แล้วก็ทำทำตึกอีก แล้วพอเรา up scale เนี่ยเราก็ต้องต้องเติมอุปกรณ์อีกอีกหลายอย่างที่ต้องต้องให้บริษัทมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอย่างหลายคนแบบว่าแซวอยากให้พี่หมีแบบว่า ปีหน้าอยากตั้งเป้าอยากมีมีแฟนมีใครมีอะไรอย่างงี้ไหมพี่หมี
อ่าคือถ้ามีงาน ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ แต่ถ้ามีแฟนก็อยากให้แฟนช่วยทำงานด้วยเพราะว่างานมันเยอะมากแล้วก็มันเหมือนเรารับผิดชอบ คนหลายคนแล้วก็พอคนที่เข้ามาก็อยากให้เขาเข้าใจในแบบที่เราเป็นเพราะว่าผมทำงานทุกวันจริงๆนะมันแบบ คือคือคือทุกคนน่าจะเห็นตารางที่ลงในทุกๆเดือนอ่ะมันก็สามสิบวันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า มันจะมีสอดไส้นอกจากนั้นอ่ะที่มันไม่ได้ใส่ก็คือพวกประชุม คิดรายการต่างๆรวมไปถึงคอนเสิร์ตต่างๆที่บางทีต้องซ้อมอีกอะไรเงี้ยซึ่งเวลา แบบ schedule ในแต่ละวันผมก็จะแน่นแบบแน่นไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
มีดูหมอดูดูดวงไหมคะว่าแบบรักคู่จะมาอะไรเงี้ย
พี่แจ๊คผมไม่ผมเป็นคนไม่ดูดวงเลย
อ่า
ผมไม่เคยดูดวงเลยไม่เลยไม่เลยไม่ดูดวงเลยเพราะไม่ ไม่รู้ดูทำไม
แต่ว่าโสดโสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มากี่ปีแล้วคะตอนนี้จริงๆแล้ว
เฮ้ยจริงๆอ่ะผมมีคนคุยแล้วก็เพิ่งเลิกคุยไปแล้วก็ จริงๆอ่ะโสดอ่ะ ก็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 สักพักหนึ่งแต่ว่าจริงๆก็มีคนแบบเริ่มดูเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่าให้เขาเริ่มเริ่มปรับตัวอยู่คือถ้ามันได้แล้วมันโอเคอ่ะ เดี๋ยวก็เห็นเองว่าเฮ้ยคนนี้โอเคเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องแฟนเพราะว่าเพราะว่าบางทีอ่ะเขามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไป คือเข้าใจคนทำงานป่ะคือผมตื่นอ่ะผมตื่นก็คือเลขาโทรปลุก ก่อนครึ่งชั่วโมงอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บคนขับรถรับออกมาทำงานทำงานถึงบ้านล่วงแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงมันรุ่งขึ้นเลขาโทรปลุกคือผมไม่ดูตารางงานแล้วเพราะว่าผมแค่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นทำอะไรใส่เสื้อผ้าสีอะไรลูกค้าอะไรพอแล้ว
ชีวิตวนอยู่อย่างนี้เลย
โอ้ยสามปีแล้วครับอยู่อย่างเงี้ย
ใครจะทนกับพี่ได้
เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอพอพอเปิดว่ามีคนคุยแล้วเดี๋ยวพอเลิก ก็นี่แหละครับเป็นไอ้เต้าเจ้าชู้ ไอ้เต้าคนนั้นไอ้เต้าคนนี้อีกก็เดี๋ยวรอให้มันชัวร์แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างโอเคเดี๋ยวเขาก็จะคือให้เขาเข้าใจในแบบที่เราเป็นก่อนมันต้องใช้เวลาเพราะว่าแก่แล้วไม่อยากไม่อยากคบคบเลิกเลิกบ่อยๆเพราะว่า
แต่จริงๆ ถ้าเข้ามาพร้อมดูแลไหมพี่โอ๊ตตอนนี้
ผมผมดูแลน้องๆในออฟฟิศได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วฉะนั้นคนที่เข้ามาไม่ต้องห่วงผมดูแลดีสุดๆไปเลย สุดๆไปเลย
ก็คือสาวกับประกันก็คือสาวไปเร็วกว่าประกันอีก ประกันเคลม
ประกันเนี่ยรถทะเบียนขาดไปสองเล่มแล้วยังไม่รู้ตัวเลย
อ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งต่อเมื่อไม่กี่วันนี้เองเพราะว่าทำแต่งานแล้วก็มีรถก็ยังไม่ได้สตาร์ทใช้เลยเพราะว่า คือคือมีคน มีคนคิดคิดแทนแล้วก็ดูแลงานเราเหมือนหน้าที่เราแค่ลุกไปทำมันแค่นั้นเองครับ
อ่ะพี่โอ๊ตอวยพรปีใหม่คนไทยหน่อยฮะ
โอ้โหก็ อ่า happy มากๆนะครับทุกคน ทุกอย่างมันเริ่มกลับมามีสีสันเนี่ยวันเราก็เห็นว่าช่วงนี้มันแบบ festive มากทุกคน happy มีความสุขก็หวังว่าเอาปีหน้าจะเป็นปีที่ดี ของทุกคนนะครับ หลับเห็นเงินพันนะครับฝันเห็นเงินหมื่นตื่นก็เห็นเงินแสนนะครับ เดินทางกลับบ้านก็เดินทางให้ปลอดภัยนะครับ อย่าง่วงแล้วขับอย่าเมาแล้วขับ กลับบ้านกลับเอาความรักไปฝากคนที่เรารักเอาเงินทองไปฝากคนที่เรารัก กลับได้ทุกที่ขออย่างเดียวอย่ากลับไปหาคนเก่าเท่านั้นเองนะครับ move on แล้วก็มีคนใหม่ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ปีนี้
ร้องไห้เลย
อุ๊ย
ไอ้เต้าไอ้
โสดกันหมดเลยเหรอ เอาจริงๆถามจริงๆ ไม่จริง
ที่มายืนเนี่ยไม่มีผัวสักคน
ไม่ ทุก โอ๊ยไม่แน่หรอกครับหัวอาจจะเดินอยู่ในงานก็ได้ ทำมาเป็น <laughs> เอาครับ